สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จากพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปชมของวันที่ 3 นะคะ เราก็จะมาสรุปของวันที่ 2 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูผลกันนะคะ พิเศษบนออก 84 ล่าง 41 นะคะ น้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ดูคร่าวๆน่าจะหลุดนะคะ ปกติ 14 ล่าง 84 นะคะ VIP 51 แล้วก็ 69 นะคะ พี่น้องจ๋า51 ก็หลุดนะคะ69 มีเด่น 9 นะคะ พี่น้องจ๋าของ VIP เนาะแต่ว่าก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงเจาะไม่ถึง 69 นะคะ ถึงแค่ 68 นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 3 ค่ะ วันที่ 3 วันที่ 3 มิถุนายน 2564 นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอย สูตร วัดใจ ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องหวึงจะให้ตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึงก็จะให้ที่ 3 กับ 6 นะคะ 3 กับ 6 สายวิ่งสายรูดด้วยนะคะ มาเจาะ 3 กันนะคะ พี่น้องจ๋า 3 ก็จะมี 30 31 32 34 36 39 จ้า ส่วน 6 นะคะ 6 ก็จะมี 60 61 62 63 65 68 ค่ะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ เผื่อชอบตรงกันเนาะ 3 นะคะ น้องหวึงก็ชอบ 31 นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ 36 ค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ไปกลับทุกครั้งนะคะ ส่วน 6 ก็ชอบ 60 นะคะ แล้วก็ 68 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวัน วันนี้น้องหวึงก็มี 6 มี 1 มี 0 แล้วก็มี 2 นะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบในนี้ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องอีกเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ